ฟังเพื่อรู้ความจริงว่าไม่รู้มากมายระดับไหน ไม่รู้อะไรคะ ไม่รู้สิ่งที่กำลังปรากฏทุกขณะ ลองคิดดู จริงหรือเปล่า มีสิ่งที่ปรากฏตั้งแต่เกิดจนตายทุกขณะ ไม่รู้ในความจริงของสิ่งที่ปรากฏทุกขณะ เพราะฉะนั้นจุดประสงค์ฟังผู้ที่ได้ทรงตรัสรู้ เพราะรู้ว่าคิดเองไม่ได้ ความลึกซึ้งของธรรมะเนี่ยค่ะ ต้องด้วยความเคารพสูงสุดจริงๆ มิฉะนั้นก็เหมือนการบิดเบือนคำสอนของพระองค์ ซึ่งไม่ตรงความหมายและความจริงของสิ่งนั้น เพราะฉะนั้นได้ฟังอย่างนี้นะคะ มาเพื่อที่จะรู้ความจริงว่าอกุศลเดียวนี้เต็มหมดเลยทุกทวาร ไม่ว่าจะเห็นจะได้ยินเป็นต้น แต่มีโอกาสที่จะรู้ความจริง ที่จะค่อยๆพ้นจากความไม่รู้ ซึ่งเป็นเบื้องต้นของกิเลสทั้งปวง ถ้ารู้อย่างนี้เบิกบานไหมคะ ตั้งแต่เริ่มที่จะฟังที่จะเห็นประโยชน์ที่จะเห็นคุณ แม้ว่าการเข้าใจเนี่ยค่ะทีละน้อยมากจริงๆ ขันติบารมี ถ้าไม่อดทนจะถึงการที่จะเข้าใจความจริงไหม?